สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ป๊าป๊าซันนะครับ หรือ ป๊าปี แล้วแต่จะเรียก โหมงานหนักจนทรุด กลับจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนคืออ้วกฉ่ำ ไม่สบายหนักมากจนเช้านี้ไปส่งลูกสาวทำกิจกรรมที่โรงเรียนไม่ไหว แต่ที่ทำเอาแม่แพรวถึงกับอึ้งและใจฟูสุดๆก็คือ ความแสนรู้ของน้องนาริตะนะครับ เพราะตอนแม่ถามว่าจะให้ป๊าป๊าไปส่งไหม ลูกสาวตัวน้อย น้องนาริตะเนี่ยก็กล่าวว่า ไม่ ไม่คำเดียวนะครับ งานนี้แม่แพรวบอกเลยว่านางน่าจะรู้ความว่าป๊าป๊าเนี่ย ไม่สบาย เลยไม่อยากกวน นะครับป๊าเปียเนาะ จริงๆผมมองว่า สุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็อาจจะติด มากับเด็กก็ได้ นะซึ่งป๊าป๊าเนี่ย หมายถึงป๊าปี้น้องซันอะเนาะ เขาก็ พยายามที่จะ ลุกขึ้นไปส่ง ตามหน้าที่ของ คุณพ่อ พ่อเลี้ยงอะเนาะ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ไหวไง มันไม่ไหวมันก็เลยต้องพัก คนเราเมื่อป่วยเนี่ยก็ต้องพักถูกไหม จะให้ร่างกายเราโอ้โห ทำนู่นทำนี่ทุก 24 ชั่วโมงมัน คงยาก เพราะว่าถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแรงแล้วร่างกายอ่อนแอ ซึ่งนำมา ทำให้ร่างกายเรา ไม่แข็งแรง อย่างเช่นป่วยฉับพลัน ป่วยแบบรับโรคเข้ามา ไม่รู้โรคอะไรต่อมีอะไรนะครับ เรารับ ความป่วยจากผู้ที่อ่อนแอและส่งเชื้อ ต่อให้กับตัว พระเอกซันทำให้ ปะปี้ซันเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ป่วยในที่สุดนะครับ ก็ต้องดูแลกันหน่อยเนาะแพรวๆดูแลน้องซันหน่อยนะครับ ยังไงก็ ลูกๆก็สามารถไปกับแม่ได้นะ แม่ไปส่งให้ได้ แต่จริงๆเขาจัดระบบไงคือให้น้องซันเนี่ยไปส่ง น้องนาริตะกับโตเกียว แต่ด้วยความว่าป่วยสรุปก็คือไม่ได้ไปส่ง แล้ว เด็กน้อยตัวนี้นะครับ หรือคนนี้เนี่ยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่คน เด็กน้อยคนนี้เขาก็เลยเหมือนกับ แสดงความฉลาดออกมาว่า เขาสามารถมีปฏิกิริยากับ ปัปปี้ซันได้ว่า ปัปปี้ไม่สบายนะ ส่งไม่ได้นะ เวลาแม่ถามเนี่ยคือน้องจะตอบเลยว่าไม่ ให้ไปส่ง ให้คุณแม่ไปส่ง นะครับ ก็ แต่ละบุคคลเนาะ คือถ้าเกิดใครมีลูกจะเข้าใจ เพราะว่าเด็กเนี่ยมันมีหลายมิติ หลายมิติของเด็กคือความรู้สึก ความรู้สึกที่คิดว่า ฉัน ไม่โอเคกับสิ่งที่คุณกระทำ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าคุณจะไปส่งเราทั้งที่คุณไม่สบาย มันก็จะเป็นภาพสะท้อน ให้เราเห็นว่า เฮ้ยพูดง่ายจังอะทำไมเด็กเขารู้ความอะเขารู้ว่าเราป่วยเขารู้ว่าเราไปส่งไม่ไหว เด็กคนนั้นต้องทำยังไง ไม่ต้องบอกครับ น้องก็เลยวิ่งไปหาแม่แล้วบอกแม่ว่า ป่าปีป่วย ไม่สบาย นะครับ คือใจฟูเลยนะ น้องนาริตะนะครับ คือแบบทำให้คนที่ อยู่ในบ้านเนี่ยอึ้งแล้วก็ใจฟูถึงความแสนรู้ของน้องนาริตะ จะให้ป๊าป๊าไปส่งไหมลูกสาวตัวน้อยก็ตอบเลยนะครับว่าไม่งานนี้แม่แพรวบอกว่านางน่าจะรู้ความว่าป๊าป๊าไม่สบายเลยไม่อยากกวนอะ น้องซันก็ นอนให้เต็มที่รักษา สุขภาพให้ดียิ่งขึ้น ผมจะบอกเลยนะครับว่าสุขภาพสำคัญมากๆเลยเราอย่าละเลยนะครับและอย่าก้าวข้ามผ่านสิ่งแบบนี้ไปง่ายๆเรารู้ตัวเองว่าป่วยไม่สบายไม่แข็งแรงรีบหาหมอแล้วให้หมอตรวจดูอาการ นะครับหรือว่างๆก็ไปเช็คสภาพร่างกายก็ได้ว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าข้างในเรา มีอะไรหรือเปล่าอย่างญาติของแอดก็ตรวจไปเจอเนื้องอกซึ่งได้รับ การผ่าตัด เพียงไม่กี่วันนี้นะเพียงไม่กี่วันเนี้ยเดี๋ยวต้องผ่าตัด ซึ่งผ่าตัดเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมครับแล้วไปพบเนื้องอก ในกระเพาะหรือในไหนสักอย่างแอดก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ เราก็ไม่รู้เพราะว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ คนเราเห็นแข็งแรงเห็นสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับพอเวลา ได้พูดคุยเราก็จะเริ่มรู้ว่าเขาเล่าให้ฟังเขาเปิดใจกับเราแล้วสุขภาพเนี่ย มัน ไม่ได้ซื้อกันมาง่ายๆเนาะ มันเป็นเรื่องของ บางคนอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ เป็นกรรมพันธุ์ที่มรดกแม่ให้มาเป็น เบาหวานหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีสัญชาตญาณลุกขึ้นมารักษาตัวเองลุกขึ้นมารักษาตัวเองเพื่อคนที่อยู่ข้างๆและให้กำลังใจเราเขาจะได้ไม่รู้สึกเสียใจที่เราหันมารักสุขภาพ สังเกตไหมเวลาคุณเห็นคนวิ่งคนปั่นจักรยาน คนเดินนะครับกลางถนนหรือเป็นถนนที่แบบว่าสาธารณชนเคยเห็นไหมแถวสวนลุมเป็นกลางถนนเลยแล้วก็เดิน เดินแบบซ้ายขวาแบบชิดมุมชิดต่างคนต่างชิดอะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือทำเป็น2เลนเลนจักรยานกับเลนคนเดินคือทางเดียวกันเลยแล้วก็เดินตรงกลางแล้วก็เดินยาวเลยนะครับซึ่งมันดีมากๆสำหรับสุขภาพแข็งแรงนะครับมันดีจริงๆเมื่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นเนี่ยทุกอย่างก็จะราบรื่นมันก็จะทำอะไรคล่องแคล่วทำอะไรที่แบบโอ้โหคนอื่นเขาไม่ทำกันอะคือมันจะมีความดีดมีความแบบกระตือรือร้นแล้วก็แฮชแท็กตัวเองโดยการที่ นำตัวเองไปสู่จุดที่ยากที่สุดเราก็ผ่านมาได้ก็เหมือน เด็กที่ไปเรียนรอดอแล้วเข้าค่ายอ่ะเข้าแคมป์อ่ะนะไม่ต่างกันเพราะว่าคนเราต้องใช้พลังงานและพลังงานเนี่ยมันมาพร้อมกับจิตใจที่ดีงามแล้วก็จิตใจที่พร้อมที่จะสู้นะครับยังไงก็ขอให้น้องซันหายไวๆแล้วกัน นะจะได้กลับมาร้องเพลงให้ฟังกันใหม่เพราะว่าน้องซันเสียงดี เสียงดีแล้วก็เสียงมีเสน่ห์นะครับอ่ะดูแลปะปีด้วยเด้อนะน้องทั้งสองนาริตะโตเกียวส่วนแม่แพรวพราวเนี่ยน้องซันเขาก็ดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะค่อนข้างไปทางหึงด้วย <laughs> นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ